สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหาการเกิดฟองอากาศนะบนฟิล์มกันรอย หน้าจอโทรศัพท์มือถือหรือ tablet นะครับ ฟองอากาศที่เกิดขึ้นนะครับอาจจะเกิดจากการที่ โทรศัพท์เราตกพื้นนะครับ หรือไม่อาจจะโดน น้ำซึมเข้าไปนะครับแล้วก็พยายามที่จะแก้ไปแก้มาก็เกิดฟองอากาศขึ้นนะครับ วันนี้ จะมาแนะนำวิธีการแก้ไขนะครับนี่คือฟองอากาศที่ อาจจะเกิดขึ้นได้จากหลายๆสาเหตุด้วยกันนะครับนะ วิธีการเริ่มแรกเลยเนี่ยนะฮะเราต้องมาดูว่าฟองอากาศเนี่ยมันเกิดขึ้นตรงจุดไหนกันแน่ นะ ถ้าเกิดขึ้นเฉพาะที่ด้านใดด้านหนึ่งเราก็สามารถแก้ไข ปัญหาตรงนั้นเฉพาะด้านที่เกิดฟองอากาศเท่านั้นก็ได้นะครับหรือไม่ก็ ถ้ามันเกิด ทั่วไปเลยนะครับบนหน้าจอเนี่ยเรา ก็ลอกออกมาเราก็มาติดกันใหม่นะครับอุปกรณ์ที่ใช้ผมก็จะใช้เทปใสนะครับหรือไม่ก็เป็นเทปสีแบบนี้นะครับ แต่ผมถนัดเทปสีมากกว่ามันใหญ่โตดีนะครับเวลาเก็บฝุ่น อะไรเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นหน่อยนะครับนะ นี่ครับวิธีการก็คือผมก็ฉีกเทป ตัวนี้ออกมาแล้วก็มาม้วน นะเวลาเราใช้งานมันก็จะง่ายนะครับติดไว้ อันนี้ผมจะสาธิตการ ติดใหม่เลยดีกว่าเอาลอกแผ่นเก่ามานะครับ ลอกแผ่นเก่ามาแล้วเราจะทำความสะอาดความจริงมันก็สะอาดอยู่แล้วนะครับเราจะใช้ ผ้าเช็ดเลนตัวนี้นะครับ เช็ดไปทั่วเอาฝุ่นอะไรออก แต่ผ้าตัวนี้จะเช็ด เอา ฝุ่นออกได้ไม่หมดนะครับเราจำเป็นต้องใช้ เทปกาวตัวนี้นะครับ มาเก็บรายละเอียดนะ เก็บรายละเอียดเอาฝุ่นออกให้หมดเลยนะฮะฝุ่นเล็กๆที่ยังคงค้างอยู่เนี่ยมันเป็นสาเหตุของการทำให้เกิดฟองอากาศได้นะครับ นะเราก็เช็ดไปทั่วนะฮะ แล้วจะเอาแผ่นฟิล์มนะครับแผ่นพลาสติกแผ่นฟิล์มตัวนี้นะครับ มาทาบกลับเข้าที่เดิม นะฮะเอาให้พอดีนะครับ นะฮะทาบเข้าไป นะครับ มัน ถ้ามันไม่พอดีมันก็อาจจะเกิด ฟองอากาศขึ้นอยู่บ้างนะครับแล้วก็ค่อยมาไล่เอาทีหลังนะครับแล้วก็มีวิธีการไล่ฟองอากาศอยู่นะครับอย่างเช่นตัวอย่างนี้นะครับจะเห็นว่ามีฟองอากาศยังคงอยู่เราก็จะใช้ ผ้าเช็ดเลนตัวนี้นะครับมาไล่มันจะเช็ดไล่ๆ ถ้ายัง เช็ดแล้วมันก็ยัง มันยังมีฟองอากาศอยู่แล้วก็มาเปิดนะครับเปิดแล้วก็ลองมา เก็บฝุ่นอีกทีหนึ่งนะครับเมื่อกี้ผมตอนผมทาบแผ่นฟิล์มลงไปผมจะใช้มือผมจับนะฮะ มือผมก็คงจะมีฝุ่นมีอะไรบ้าง นะครับผมก็ต้องเอา เทปเนี่ยมาเก็บ เทปกาวมาเก็บฝุ่นออกอีกชั้นหนึ่งนะครับอีกครั้งหนึ่ง เช็ดกันเข้าไป นะครับ แล้วก็ค่อยๆวางลงไป นะวางลงไปมันก็จะติดมันเองนะครับ นะมันเนื่องจากว่ามันเป็นของเก่าเนี่ยมันอาจจะ ไม่แนบสนิทไปเลยสักทีเดียวนะครับเราก็ต้องมาคอยเก็บ ไล่ฟองอากาศทิ้งไปอีกทีนะครับ ถ้าเป็น film ใหม่หรือเครื่องใหม่เลยเนี่ย มันก็จะง่ายหน่อยนะครับ แล้วเราก็แกะ ครับ ออกมาไล่ฟองอากาศอีกทีหนึ่งมาดูมุมอีกมุมนึงบ้างนะครับมุมนี้เรียบร้อยแล้ว นะ ไล่เรียบร้อยมุมนี้ ก็น่าจะยังคงมีฟองอยู่นะครับฟองอากาศ เอาเทปงัดมันขึ้นมา แล้วก็ มาเก็บฝุ่นอีกรอบหนึ่งนะครับ อย่างถ้ามันเป็นด้านใดด้านหนึ่งก็ทำแค่นี้ครับเปิดมาแง้มๆประมาณแล้วก็มาเก็บฝุ่นนะครับ ไอ้ช่วงจังหวะที่เราทำตกพื้นหรือโดนน้ำซึมอะไรเข้าเนี่ยนะครับ มันอาจจะทำให้เกิดฟองอากาศขึ้นได้เนี่ยมีฝุ่นก็ไปแทรกไปแซงอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็เก็บขึ้นมานะครับ ใช้เทปกาวตัวนี้มัน ผมว่าผมถนัดนะมันใหญ่ดี เอาให้เนียนเลย อย่าให้เกิดฝุ่น ขึ้นมาได้นะครับ พอละ ก็ค่อยๆทาบลงไปเห็นไหม แทบจะไม่เหลือฟองอากาศแล้วนะครับ ก็แกะ มันทิ้งไปนะครับ นี่ก็คือวิธีการแก้ปัญหานะครับเรา สามารถทำได้ด้วยตัวเองนะครับอุปกรณ์ง่ายๆก็แค่มีผ้าเช็ดเลนส์นะครับแล้วก็ เทปใสหรือเทปสีอะไรแล้วแต่นะครับ ที่เป็นเทปกาวซึ่งมันจะช่วยดึงฝุ่นดึงอะไรออกมานะครับก็ช่วยเรา ประหยัดงบประมาณนะแทนที่เราจะไปอาศัยร้าน ขายมือถือที่เขารับติดฟิล์มอะไรพวกนี้นะครับไปถึงเขาก็ต้อง อย่างน้อยก็ต้อง ต้องจ่ายตังค์แล้วนะฮะก็คงไม่ทำให้ฟรีนะครับแต่เนี้ยถ้าเราสามารถเรียนรู้ตรงนี้แล้วก็สามารถทำได้เองอย่างนี้มันก็ง่ายนะครับเราก็ไม่ต้องไปจ่ายตังค์เพิ่มนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตาม